ถ้าคุณไม่มีแผน คุณกำลังวางแผนที่จะล้มเหลวโดยไม่รู้ตัว หลายคนเข้ามาในตลาด เพราะอยากได้เงิน อยากอิสระ อยากทำกำไรทุกวัน แต่ถามจริงๆ ว่า มีใครบ้างที่เริ่มเทรดด้วยแผนที่ชัดตั้งแต่วันแรก ส่วนใหญ่ไม่ครับ คนส่วนมากเข้ามาด้วยอารมณ์ เห็นกราฟขึ้นก็รีบซื้อ เห็นกราฟลงก็รีบขาย เห็นเพื่อนบอกว่าเหรียญนี้ดี หุ้นนี้แรง ก็รีบตาม มันไม่ได้ผิด แต่มันไม่ยั่งยืน การเทรดโดยไม่มีแผน ก็เหมือนขับรถในหมอกหนา คุณอาจโชคดีขับไปถึงปลายทาง แต่โอกาสชนข้างทางระหว่างทางมีสูงมาก และเมื่อคุณเจอความเสียหายใหญ่ครั้งหนึ่ง ความมั่นใจจะหายไปหมดเลย หลายคนเข้าใจผิดว่า แผนเทรดคือเอกสารหนาๆ ที่เต็มไปด้วยตัวเลข กราฟ indicator แต่จริงๆ แล้วมันง่ายกว่านั้นเยอะครับ แผนเทรดคือชุดของกติกา ที่เราวางไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ตัวเองทำตามโดยไม่ใช้อารมณ์ในเวลาตลาดกำลังเคลื่อนไหว พูดง่ายๆ มันคือ คู่มือประจำตัวของเราในสนามเทรด เวลาคุณอยู่ในตลาดจริง สมองจะเต็มไปด้วยความกลัว ความโลภ และความลังเล แต่ถ้าคุณมีแผนชัดเจน สมองคุณไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกครั้ง คุณแค่ทำตามแผน เหมือนกัปตันที่ทำตามคู่มือในสถานการณ์ต่างๆ แผนเทรดที่ดีจะประกอบด้วย 5 ส่วนใหญ่ ๆ ครับ เป้าหมาย หรือ Goal ต้องตอบให้ได้ก่อนว่า เทรดไปเพื่ออะไร เพื่อหารายได้เสริมต่อเดือน เพื่อสร้างพอร์ตระยะยาว หรือเพื่อเป็นอาชีพเต็มเวลา เพราะเป้าหมายที่ต่างกันจะทำให้วิธีเทรดต่างกันโดยสิ้นเชิง คนที่เทรดเพื่อรายได้เสริม อาจเน้น swing trade ส่วนคนที่เทรดเต็มเวลาอาจเลือก scalping หรือ intraday ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มีแต่เหมาะกับเราไหม กลยุทธ์การเข้าออก Entry และ Exit Strategy จุดเข้า จุดออก ต้องเขียนไว้ก่อน เช่น เข้าซื้อเมื่อราคาทะลุแนวต้านพร้อม volume Stop Loss 2% Take Profit ที่ 1 ต่อ 2 ของความเสี่ยง หรือใครเทรดด้วย Price Action ก็อาจใช้แท่งเทียน หรือแนวรับแนวต้านเป็นตัวตัดสินใจ สิ่งสำคัญคือ ต้องชัดเจนพอที่จะให้ใครมาอ่านก็เข้าใจได้ว่า คุณจะทำอะไร การบริหารความเสี่ยง Risk Management ไม่มีใครอยู่รอดในตลาดนี้ได้ด้วยการชนะทุกครั้ง แต่ทุกคนที่อยู่รอดได้มีสิ่งเดียวเหมือนกัน คือ เขาจำกัดขาดทุนได้ เช่น ขาดทุนไม่เกิน 1-2%ของพอร์ตต่อครั้ง ใช้ position sizing ที่คำนวณจาก stop loss อย่าลืมว่าการป้องกันความเสียหายสำคัญกว่าการไล่ล่ากำไรเสมอ จิตวิทยาและวินัย Psychology and Discipline แผนดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ทำตามมันก็ไม่มีประโยชน์ ผมเคยเทรดเสียหายครั้งใหญ่ เพราะแค่ไม่ยอมกด stop loss ทั้งที่รู้ว่าควรทำ เพราะตอนนั้นผมหวัง หวังว่ามันจะกลับตัว นั่นแหละครับ คืออารมณ์ที่ทำลายเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ ดังนั้นในแผนต้องเขียนเลยว่า ถ้าเกิด A ต้องทำ B เพื่อให้สมองไม่ลังเลเวลาต้องตัดสินใจจริง บันทึกและประเมินผล Review and Improvement ทุกการเทรดต้องมีบันทึก เพราะ Data เก่าคือครูราคาแพงที่สุดที่คุณจ่ายไปแล้ว เขียนเลยครับว่า เข้าเพราะอะไร ออกเพราะอะไร รู้สึกยังไงตอนนั้น และพอครบเดือนค่อยมาดูว่ามีอะไรที่พัฒนาได้บ้าง นี่คือขั้นตอนที่เทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนทำเป็นนิสัย ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งครับ ตอนที่ผมเทรดปีที่ 3 ผมเริ่มมีกำไรต่อเนื่องช่วงหนึ่ง พอร์ตขึ้น 30%ใน 3 เดือน ผมรู้สึกว่า เออ เราเก่งแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือ ผมกำลังเทรดโดยไม่มีแผน ผมใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำ พอเห็นกราฟขึ้นเร็วก็รีบเข้า พอกราฟลงก็รีบขาย แล้วจู่ๆตลาดก็เปลี่ยนโหมดจากเทรนด์ชัดเป็น sideway ผมเริ่มเสีย พอเสียก็เริ่มเทรดหนักขึ้น หวังจะเอาคืนไวๆ สุดท้ายใน 2 อาทิตย์ ผมคืนกำไรทั้งหมดกลับตลาด มันเป็นบทเรียนที่เจ็บ แต่ก็ทำให้ผมเข้าใจว่า เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า เราเทรดดีจริง หรือแค่โชคดี จนกว่าจะมีแผนเทรดที่ชัดเจนและทำซ้ำได้ หลังจากนั้นผมเริ่มทำแผนจริงจัง เขียนลงสมุดทุกอย่าง ตั้งแต่ระบบเทรด วิธีเข้าออกไปจนถึงอารมณ์ตอนเทรด ใช้เวลาเกือบ 1 ปีในการทดสอบ ปรับ และทำให้มันเป็นระบบ ผลลัพธ์คือ ผมเริ่มเห็นความนิ่งในพอร์ต ไม่ใช่เพราะกำไรเยอะขึ้น แต่เพราะขาดทุนลดลงอย่างมีระบบ และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ กำไรจะมาช้ากว่าความนิ่งเสมอ ผมจะยกตัวอย่างแผนเทรดแบบที่ผมใช้จริงๆ คุณสามารถเอาไปปรับให้เข้ากับตัวเองได้ 1. ตลาดที่เทรด Forex คู่หลัก Euro USD ปอนด์ USD 2. Time Frame หลัก 1H หา 4H 3. ระบบเทรด Trend Following 4. สัญญาณเข้า Breakout พร้อม Volume 5. Stop Loss ต่ำกว่า Swing Low ล่าสุด 20 จุด 6. Take Profit ที่ 1 ต่อ 2 ของความเสี่ยง 7. ขนาดไม้ไม่เกิน 2% ของพอร์ต 8. เวลาเทรด ช่วง London New York Session ไม่เทรดวันข่าวแรง เช่น Non-Farm Payrolls FOMC 10. บันทึกทุกครั้งหลังจบเทรด แค่มีแผนแบบนี้ คุณจะรู้เลยว่าวันไหนควรเทรด วันไหนไม่ควรเทรด รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุด เมื่อไหร่ต้องเพิ่มขนาดไม้ มันทำให้คุณเป็นนักเทรดที่คิดล่วงหน้า ไม่ใช่นักพนันที่ลุ้นไปตามโชค คุณรู้ไหมครับว่าทำไมนักเทรด 90%ถึงล้มเหลวใน 2 ปีแรก คำตอบคือ เพราะเขาไม่เคยมีแผนเทรดที่เขียนชัดเจน เขาอาจมีแผนในหัว แต่เวลาจริง มันหายไปหมดครับ เพราะตลาดจะเขย่าอารมณ์คุณตลอดเวลา กราฟขึ้นก็กลัวพลาด กราฟลงก็กลัวขาดทุน สุดท้ายคือทำในสิ่งที่ขัดกับตัวเองเสมอ ผมอยากให้คุณลองหยุดสักวันแล้วถามตัวเองว่า ถ้าพรุ่งนี้ตลาดเปิดขึ้นแรง ฉันจะทำอะไร ถ้าราคาลง 3%ฉันจะทำยังไง ถ้าโดน stop loss สองไม้ติด ฉันจะพักไหม หรือเทรดต่อ ถ้าคุณตอบไม่ได้ทันที แปลว่าคุณยังไม่มีแผนเทรดที่แท้จริงครับ มีเทรดเดอร์รุ่นน้องคนหนึ่งเคยถามผมว่า พี่ครับทำไมพี่ดูไม่เครียดเวลาเทรดเลย ผมตอบไปว่า เพราะผมไม่ได้ตัดสินใจในเวลาตลาดวิ่ง ผมตัดสินใจไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่แหละครับคือพลังของแผนเทรด มันช่วยตัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ คุณไม่ต้องมานั่งคิดสดในจังหวะที่หัวใจเต้นแรง เพราะคุณมีคำตอบไว้ล่วงหน้าแล้ว ลองนึกถึงเวลานักบินอยู่บนเครื่องบิน เขาไม่ได้มานั่งคิดว่าถ้าเครื่องสะเทือนจะทำยังไง เพราะเขามีคู่มือการบินที่บอกไว้หมดแล้ว นักเทรดก็เหมือนกัน แผนเทรดคือคู่มือของคุณในวันที่ตลาดสั่นคลอน หลายคนคิดว่าเขียนแผนเทรดครั้งเดียวแล้วจบ แต่จริงๆ แผนเทรดต้องมีชีวิต ต้องถูกอัปเดต ปรับปรุง และทดสอบอยู่เสมอ ตลาดเปลี่ยน พฤติกรรมคนเปลี่ยน ความผันผวนก็เปลี่ยน ถ้าคุณยังใช้แผนเดิมที่ออกแบบเมื่อ 2 ปีก่อน มันอาจไม่เข้ากับสภาพตลาดตอนนี้แล้ว ผมเองปรับแผนปีละสองครั้ง ทุกครั้งผมจะดูย้อนหลังว่า ระบบไหนยังทำงานดี ระบบไหนเริ่มล้าสมัย ผมไม่เปลี่ยนทั้งหมด แต่จะปรับจุดอ่อนเล็กๆ ที่เห็นชัด เพราะเป้าหมายของผมไม่ใช่การหาสูตรลับ แต่คือการทำให้สิ่งที่ดีอยู่แล้ว ดีขึ้นอีกนิดในทุกปี คุณสามารถเช็คตัวเองได้จาก 5 ข้อนี้ครับ คุณรู้ว่าต้องทำอะไรทุกเช้าโดยไม่ต้องเดา คุณไม่รู้สึกกลัวเวลาโดน stop loss คุณรู้จังหวะที่จะพัก ไม่ใช่เทรดทั้งวัน คุณเทรดซ้ำรูปแบบเดิมได้โดยไม่ลังเล คุณเริ่มรู้สึกเบื่อ เพราะทุกอย่างมันเป็นระบบ และนั่นคือจุดที่ดีมาก จำไว้นะครับ ความน่าเบื่อคือสัญญาณของความสม่ำเสมอ และความสม่ำเสมอคือรากฐานของกำไรที่ยั่งยืน ก่อนจะจบวันนี้ ผมอยากฝากไว้หนึ่งประโยคครับ การมีแผนเทรดไม่ได้รับประกันว่าคุณจะชนะทุกครั้ง แต่การไม่มีแผนรับประกันแน่นอนว่าคุณจะแพ้ในที่สุด ตลาดการเงินไม่ใช่สนามรบของคนที่เก่งที่สุด แต่มันคือสนามรบของคนที่เตรียมตัวดีที่สุด ใครมีแผน ใครมีวินัย เขาคือผู้ชนะในระยะยาว เริ่มเขียนแผนของคุณตั้งแต่วันนี้เลยครับ ไม่ต้องซับซ้อน เอาแค่สิ่งพื้นฐานที่คุณเข้าใจ แล้วค่อยๆ เพิ่มรายละเอียดในทุกเดือน เพราะแผนเทรดไม่ใช่ของคนเก่ง แต่มันคือของคนที่อยากอยู่รอดในตลาดนี้ให้นานที่สุด ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ผมหวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของแผนเทรดที่ชัดเจนมากขึ้น ขอให้ทุกการเทรดของคุณเป็นการเทรด